ครับมันหมุนช้ามีกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย ถอดฉีดตรงเนี้ย น้ำมันโซแนก เนี่ย นะครับหยอดน้ำมันเข้าไปเลยเนี่ย ฉีดน้ำมันโซแนกใส่ ดิเนี่ยผมใช้ ซีซั่น ลิควิด เดี๋ยวจะลองดูซิว่าใช้ได้หรือยังเนี่ย ต่อไปก็คือ ฉีดน้ำมัน ต้องระวังยังต้องระวังด้วย ถ้าไปโดน